พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าเดินทางไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชตลอดวันนี้มีข้าราชการทหารตำรวจสถาบันการศึกษาหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนนำแจกันดอกไม้และพวงมาลัยไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิข้าราชการสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารพลโทธวัชชัย ศศิประภาเจ้ากรมแพทย์ทหารบกพร้อมคณะ กองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่สองรักษาพระองค์คณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัยจังหวัดราชบุรี
ชุมชนโคกวัดเป็นอีกหนึ่งชุมชนนะคะที่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวด้วยการสอนทำไม้กวาดโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะที่นี่นะคะเขายังรวมตัวกันด้วยการสร้างบุญสร้างกุศลนำไม้กวาดที่ทำเสร็จแล้วไปถวายวัดด้วยค่ะ
สองปีก่อนหน้านี้ชาวบ้านตำบลหมากแข้งมีผู้ป่วยอัลไซเมอร์สูงเป็นอันดับต้นของจังหวัดด้วยเหตุที่มีผู้สูงอายุมากส่วนใหญ่อยู่กับบ้านเฉยๆหล่อลูกหลานมาดูแลโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมจึงร่วมกับมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ จัดให้มีโครงการตรวจสุขภาพฟรีประจำปีทุกปีและผลักดันให้มีอาชีพเสริมให้ผู้สูงอายุใช้เวลาว่างโดยฝึกทำไม้กวาดเพื่อให้เกิดสมาธิจนจำนวนผู้ป่วยโรคนี้ลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คนส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนที่ ไม่ได้ทำงาน นะครับก็จะมาทำงานคนที่มีอายุก็จะเป็นคนสอนนะครับสอนในเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับก็ดึงเอาคนที่ที่เป็นเด็กๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็เหมือนกับมีการอบรมสั่งสอนกันไปเอง
การทำไม้กวาดนั้นต้องใช้ความละเอียดและปราณีตนะคะแถมยังมีการสร้างบรรยากาศให้ครึกครื้นด้วยเสียงเพลงทำให้คุณลุงคุณป้ามีชีวิตชีวาขึ้นมาค่ะ
อันนี้ใช้เวลากี่นานเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าถึงสี่สิบครับ
อยู่บ้านมันเหงา อยากมาหาเพื่อนหาฝูงหาลูกหาหลานนี่ค่ะม่วนซื่นโฮเซลตะพืดเลย
ห้าสิบ ด้ามคือจำนวนไม้กวาดกายสิทธิ์ที่ทำได้ในหนึ่งสัปดาห์สามารถสร้างรายได้และความภาคภูมิใจให้กับชาวบ้านและชาวบ้านเองก็เลือกที่จะแบ่งปันสิ่งมีค่านี้สู่วัดในพื้นที่กันดารค่ะ
อิ่มบุญครับทำบุญแล้วไม่จำเป็นจะทำมากทำแต่น้อยแต่น้อย น้ำเหมือนกับน้ำที่ไหลจากหลังคาลงมามาสู่รางน้ำจะมาสู่โอ่งมันจะค่อยๆเต็มขึ้นไปเอง
นับเป็นการสร้างพลังที่เกิดประสิทธิภาพที่สุด เพราะสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีสังคม มีงานทำ มีความสุข และที่สำคัญไม่มีโรคอัลไซเมอร์มาเบียดเบียน อันนำไปสู่ชีวิตที่ยืนยาวขึ้นด้วยนะคะ นพกิจโรจนาพัฒน์ถ่ายภาพ นพขวัญนาคนวล รายงาน
คุณผู้ชมคะทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัตินั้น บริการด้านการแพทย์มีความจำเป็นต่อชีวิตประชาชนไม่แพ้ด้านอื่นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะกองทัพรวมใจป้องกันภัยพิบัตินะคะพาไปดูการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาแพทย์
ค่ะ
วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเพื่อเตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ค่ะ
นอกจากภารกิจในการพิทักษ์รักษาอธิปไตยของประเทศชาติแล้ว กองทัพบกยังมีวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า ซึ่งเป็นสถาบันผลิตบัณฑิตแพทย์ทหารแห่งเดียวของประเทศไทย การพัฒนาหลักสูตรมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความสามารถในการให้บริการครอบคลุมตลอดจนดูแลประชาชนทั่วไป รวมทั้งกำลังพลและครอบครัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้การให้บริการทางการแพทย์ในภาวะสงคราม ภาวะวิกฤต ภาวะพิบัติภัย และอุบัติภัยต่างๆ รวมทั้งยังเพื่อเตรียมความพร้อมให้ตั้งรับกับภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลาและทุกพื้นที่การสอนหลักสูตรวิชาเวชศาสตร์ทหาร มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคการฝึกการปฏิบัติภาคสนาม การฝึกปฏิบัติภาคสนาม หรือการฝึกปฏิบัติการเพชราวุธ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของหลักสูตรเวชศาสตร์ทหารในชั้นปีสุดท้าย ก่อนที่จะจบหลักสูตรเพื่อออกไปปฏิบัติหน้าที่จริง
สถานการณ์ที่เราจำลองมาในการฝึกครั้งนี้จะเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยในเรื่องสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝึกเรื่องของการแพทย์และมีการประเมินค่าต่างๆ ในเรื่องการฝึก เราจะมีการฝึกภาวะผู้นำซึ่งแพทย์ทุกคนที่จบไปนะครับ จะต้องเป็นมีภาวะผู้นำนี้นับเป็นประโยชน์กับแพทย์ทุกท่านไม่ว่าจะจบไปอยู่ตรงสังกัดไหนครับ
การฝึกการปฏิบัติการในครั้งนี้ นักเรียนแพทย์จะได้รับการฝึกตั้งแต่การตั้งพยาบาลกองพันที่พยาบาลกองพลและที่พยาบาลกองพลส่วนหน้าเพื่อให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในสถานการณ์จำลองต่างๆ อาทิ การบริการทางการแพทย์ในสถานการณ์รบ
เราก็อ่ะเริ่มหายใจได้ดีขึ้น แต่ยังมีเลือดออกเยอะอยู่
ชุดปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน ระดับตติยภูมิโต้ตอบภัยพิบัติ ปฏิบัติการจิตวิทยา ซึ่งมีความจำเป็นในการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ และภารกิจเพื่อสันติภาพระหว่างประเทศ การให้บริการในสถานการณ์นิวเคลียร์ ชีวเคมี
สำหรับเทคนิคการปฏิบัตินะครับในเบื้องต้นนะครับ เมื่อผู้ป่วยมาถึงนะครับ
การขนย้าย เคลื่อนย้าย การส่งกลับทางอากาศ การใช้รถศัลยกรรมทหารเคลื่อนที่ เพื่อประเมินความรู้ และเพื่อเสริมศักยภาพให้นักศึกษานำไปใช้ประโยชน์ในเหตุการณ์จริงในอนาคต ทีมข่าวทหารททบ ห้า รายงาน